สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องอำเภอภักดีชุมพลนะครับ นี่ครับได้น้ำยาสโมกมาไหมพร้อม ได้น้ำยาสโมกมาไหมครับ นี่ครับไม่มีเขาทำการแสดงอยู่อำเภอที่ว่าการอำเภอภักดีชุมพลนะครับ ผม สนามบอลนะครับ ได้ขี่ตัวแรงไหมพี่น้องมาเนี่ย ครับ ตั้งแล้วครับเวทีพี่น้อง เล่นอยู่ซ้ำอยู่บ้านเจ้าของนะครับอยู่ชัยภูมิครับ
พ่อพี่เท่าไหร่วะ พ่อพี่จักหมื่น
ฮะ
พ่อพี่เท่า
อุ้ยหลายบาท <laughs> จะแต่งอะไรบาท กำลังติดตั้งไฟด้วยครับพี่น้อง ได้เวลาติดตั้งไฟนะครับ ทีมงานกระนาดสีมาฮอดไปแล้วนะครับ นี่ครับเวทีพี่น้อง เวทีติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเขามาพักเลี้ยมอยู่นี่นะครับ โอ้เดินทางมาพักเลี้ยมอยู่พักดี นะครับ ผู้ใดอยู่ไกลมาให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ บัตรหน้างานบ่เกิน ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ผมคิดว่านะครับพี่น้อง อ๋อยากอย่างนั้นมั้ยเนี่ย ยากอย่างน้ำ มาเมีย <laughs> ฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้ครับผม มือแรง
ฉลองถุงมือใหม่ครับวันนี้
เล่น เล่นแต่สามทุ่มจนฮอดตลอดสอดแจ้ง
ตั้งตั้ง
บ้ ยได้ถุงมือไหมเนี่ย
ถุงมือใหม่ครับด้านหลังมีชมนั่งชมวิวเขาด้วยเลย
ติดเขาแต่
ด้านหลังเป็นภูเขาด้วย
ไม่กำลังใจกันได้ครับพี่น้องแรงนี่ครับ อยู่ที่ว่าการอำเภอนะครับ กว้างขวางสถานที่กว้างขวาง
เฝ้าตีเฝ้าตี
<laughs>
เออรู้ตัวแล้วดีแล้ว
โอ้คือเอาแต่ก้อนมูใช่ปะ
เดี๋ยวที่หลังเขาอ่ะ
พี่จอนเนี่ยโอ้ย นั่นเนอะ ห่างจากบ้านประมาณหกสิบโลครับพี่น้อง ห่างจากชัยภูมินะครับ รั่ว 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 จอนเนี่ย ฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงใจแรงใจกันได้ครับพี่น้องแรงนี่ครับพี่น้องชัยภูมินะครับ เวทีติดตั้งเสร็จครับพี่พี่น้องครับทีมไฟก็อยู่ได้เริ่มงานกันแล้วนะครับผมว่า ทีมไฟจะได้ติดตั้งกันแล้วนะครับผม ในเวลาเหตุงานนะครับ สถานที่กว้างขวางครับพี่น้อง สะดวกสบายนะครับมีหมองอยู่หมองเซานะครับนี่อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอ มี โดมมีอย่างให้อยู่ให้เซานะครับ ให้เบื้องด้านหลังครับ ด้านหลัง โอ้ยพอ พอกันโดนไหม ฮะ ผมบ่มึนทอเล้าเนาะผมบ่ดื้อทอเล้าเนาะ
อยากเคยปั้นเป็นวัดทั้งหมด
ฮะ โอ้ยยังเครื่องปั้นเป็นบัตร ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจกันได้ครับผมแรงนี้นะครับ แอดมินได้มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องแอดมินลุงปิยะนะครับเดี๋ยวลุงปิยะมาหามือแรง ลุงปิยะน่าจะพาอ่าครอบครัวมานำนะครับมือแรงนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับอยู่ชัยภูมิพร้อมครับ อยู่ชัยภูมิอยู่ใกล้บ้านนะครับ สถานที่กว้างขวางครับพี่น้อง จุคนได้โอ้ยจุคนได้หลายครับพูดแต่ทั้งหลังคักแล้ว
โอ้
ผู้ใดอยู่ไกลมาให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้องแรงนี้นะครับ นะที่ว่าการอำเภอภักดีชุมพลครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับชัยภูมิบ้านเฮา นะครับ เสร็จจากนี้ก็จะได้เดินทางเข้ากทมครับพี่น้อง ออนทัวร์กทมนะครับปริมณฑลนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับอีสานนะครับจนฮอดปีใหม่พุ่นล่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจกันได้ครับแรงนี้นะครับผม เริ่มทำการแสดงแต่ สามทุ่มจนฮอดตลอดสอดแจ้งครับ มาให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้องแรงนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจลุงปิยะและทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับทีมไฟนะครับ ทีมแสงสีเสียงทีมเวทีนะครับลุงปิยะจะเป็นผู้ดูแลเบิร์ดทุกอย่างนะครับพี่น้อง ผู้ดูแลผู้อยู่เบื้องหลัง ทีมงานเขาครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ